เงี้ยทันเงี้ยเด้อ
กุ้งกระดาษทิชชู่มาให้หน่อยดิ
หึ
กุ้งเอาไป อ่ะ
มาตำหุ่งบ่นี่ กินผู้เดียวบ่เอิ้นไผ
เดี๋ยวเจอ คุมมันได้งานผิว แป้งกลุ่มเจนทูจากมิสทีน
สิกินข้าวนำบ่นี่ บ่เจ้าเนาะ
ขนาดฉีดวัคซีนไอฉีดยานั่นน่ะกุ้งฉีดวัคซีน2 เข็มนะเนี่ย
เป็นคือเก่า
ฉีดไอ้นั่นน่ะ โควิดอ่ะ ก็เป็นคือเก่า แต่มันก็ไม่ตายหรอก
มันโทรมาหยังกะดอเดีย
จะบล็อกหัวแสงบ้านจริง
ลำลีลำไรวะคือบ่ด่ามัน หึ อืม
ใส่ทำไมเนี่ยขยะเนี่ย
อ๋อยากตาย
ยากเนาะไม่ได้ล้างเนาะ
ล้างแม่นล้างเทื่อเดียว
ไม่เป็นไรก็รอทางโรงพยาบาล
เละอยู่ เซ็งเลยว่ะ
ต้มด่วนเนาะ
เอาทำไมไม่รู้จับออก
เอา นั่งขายก่อนเนาะ เอากิน แดก
ไม่อ่านหรอกรำคาญ
ทำโทรมาหากูซะละ
คนละถ้วยสิกุ้งนู่นนะจานนะ
กินน้ำบ่เห็นบ่
ร้อน
แล้ว
หันพัดลมมาข้างนี้หน่อยกุ้งร้อน
ลงมาตัว
โอ้ยร้อน
ยังไม่ตีจานเลย
ไม่เผ็ดเลย
โอ้ ผลไม้นี่ไม่ได้ล้างเลยนะลูก
เผ็ดอยู่เด้
ทำไมแม่มาขายผลไม้อีกแล้วอ่ะ
แม่น่ะอยู่บ้านทั้งวันน่าเบื่อจะตายไป ก็เลยออกมาหาอะไรทำแก้เซ็ง
แม่ครับ ตอนนี้ฐานะเราก็ไม่ลำบากอะไร แม่ทำไมต้องมาขายพวกนี้มันเสียเวลา ให้เหนื่อยทำไม ดูสิเนี่ยฝนมันใกล้จะตกละ
โอ้ นี่มันเป็นความสุขของแม่นะ พูดไปเราก็ไม่รู้เรื่องหรอก
พี่ใหญ่คะ แม่มีความสุขก็ปล่อยให้แม่ทำไปเถอะค่ะ
ไม่เผ็ด
เห็นไหม
เอาขึ้นมาแก้หนึ่ง
ก็มีลูกสาวสุดที่รักของฉันคนเดียวแหละที่เข้าใจฉัน
ครับครับครับแม่ ลูกสาวแม่ดีที่สุดครับ ผมไม่ยุ่งกับแม่ละ ทำงานก่อน
ไปกินนะลูกเธอนะ
ไปไปไปรีบไปกันเลยเนี่ยแล้วมายืนบังหน้าร้านฉันเนี่ยแล้วฉันจะขายของได้ไหมรีบพากันไปเลยไป
ดูแม่สิดื้ออยู่กับเด็ก พูดเท่าไหร่ก็ไม่ยอมฟังแถมจะไล่พวกเราอีก ไปพวกเราไปกันเถอะ
วันนี้ทำไมมันร้อนอบอ้าวขนาดนี้นะฝนก็จะตก ผลไม้จ้าผลไม้ สดสดหวานหวานๆเลยนะค เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
ว้ายที่รักก็อยากกินผลไม้อ่ะ
มาดูผลไม้กันหน่อยนะคะมาช่วยซื้อช่วยอุดหนุนกันหน่อยค่ะเชิญเลย
คืออีห่านี่แสดง มันแสดงบทดีก็
นี่จะเห็นอะไรก็อย่ากินไปหมดเลยนะ
ถึงแสดงบทดีก็ไม่ชอบมัน
น่าช่วยเขาหน่อยนะ
มาพ่อหนุ่มมาดูผลไม้ที่ร้านป้ามาเร็วเนี่ยสดๆหวานๆทั้งนั้นเลยลองดูได้เลยลูกเร็ว
นี่ผลไม้นี่สดปะเนี่ย
สดสิ หนูลองทานเลยลูก
ป้า แตงโมนี่หวานป่ะ
เป็นหยัง
หวานสิลองชิมได้เลย
ดูจากสีแตงโมแล้วเนี่ยไม่น่าหวานนะ
ไม่เชื่อก็ลองชิมดูสิ
อ่ะดูพี่ชิมดู
เป็นไง ผลไม้อ่ะที่กินกันไปอ่ะยังไม่ได้จ่ายป้าเลยป้าเอาแค่20 บาทแล้วกัน
ผมชื่อกุ้ย แถวนี้ไม่มีใครไม่รู้จักผม กินแตงโมของป้าไม่กี่ชิ้นยังจะมาคิดตังค์อีกผมเที่ยวกินแถวนี้ยังไม่มีใครกล้ามาคิดตังค์กับผมเลย
พ่อหนุ่ม อย่ามาแกล้งป้าแบบนี้เลย ป้าก็อายุมากแล้วนะ
ผมแกล้งป้าอะไร เมื่อกี้ป้าเป็นคนพูดเองไม่ใช่เหรอถ้าชิมแล้วไม่หวานอ่ะไม่ต้องจ่ายตังค์ไม่ต้องจ่ายตังค์
แตงโมอ่ะหวานหรือไม่หวานอ่ะพ่อหนุ่มก็น่าจะรู้อยู่แต่ใจนะ
หวานงั้นเหรอ หวานงั้นเหรอ หวานเหรอ
เอ้าผมก็เป็น
พี่ใหญ่ เย็นนี้เราไปกินอะไรดีคะ
แล้วชูอยากกินอะไรอ่ะ
งั้น เราไปกินอาหารเหนือกันดีไหม พี่ไม่ได้กินนานแล้วนี่
อืมก็ดี เดี๋ยวเราชวนแม่ไปด้วย
นี่ค่ะ
กุ้ง
เดี๋ยว
ครับพี่
เดี๋ยวมึงไปจัดการหาคนไปซื้อผลไม้ที่แม่กูขายให้หมดนะ นี่ก็ใกล้เย็นแล้ว เดี๋ยวแม่กูไม่ยอมกินข้าวกูอีก
ดีค่ะพี่
ได้ครับพี่
ป้ามาขายผลไม้อยู่ดีๆแล้วจะมารังแกป้าทำไม
รังแกป้าแล้วไงป้าจะทำอะไรผม ไปเรากลับ
ไอเด็กพวกนี้นี่มากินผลไม้ป้าฟรีๆแล้วยังจะมารังแกป้าอีก
ผมพูดมาอีกทีสิ
นี่ขนาดผลไม้ป้าขายเองนะป้ายังไม่กล้ากินเลย
นี่พวกแก พวกแก
ยังมีหน้ามาพูดอีกไม่หวังไม่คิดเงิน
พวกวัยรุ่นน่ะมันมากินผลไม้ป้าแล้วมันก็ไม่จ่ายตังค์แถมยังมาพังร้านป้าอีกอ่ะ
เฮ้ย มึงกลับมาก่อน
นี่มาเดินชนกูแล้วมึงจะหาเรื่องเหรอ มึงจะเอาไง
ก็ให้พวกมึงอ่ะกลับมาจ่ายตังค์ให้ป้าก่อนไง
แล้วมึงเป็นใคร มึงเป็นลูกหลานของไอ้ป้านี่เหรอ ฮะ
กูอ่ะไม่ใช่ลูกของป้า แต่ลูกของป้าพวกมึงอ่ะไม่ต้องรู้จักใจดีกว่า
นี่กล้ามาดูถูกแฟนฉันเหรอ
คิดจะมาขู่กูงั้นเหรอ มึงไปถามดูเลยว่าแถวนี้มีใครไม่รู้จักกูบ้าง
กูอยากรู้จริงๆแถวนี้ใครไม่รู้จักพี่กูแน่จริงมึงไปเรียกมาเว้ยได้พวกมึงอย่าเพิ่งได้ใจ กูให้โอกาสพวกมึงแล้วนะ เหนือฟ้ายังมีฟ้านุ้ย
ริวริว ปล่อยพวกเขาไปเถอะ
มันใช่เหรอวะ
ไม่ใช่ครับ
มึงพูดมาตรงๆเลยนะว่าใช่หรือไม่ใช่
ไม่ใช่ครับพี่ชาย มันก็แค่ เงิน20 บาทนะครับ ระดับพี่คงไม่ถือสาพวกเราใช่ไหมครับ
นี่มันใช่เรื่องเงินเหรอ กูถามมึงได้ยินเปล่าได้ยินเปล่า
ได้ยินครับ
แม่ผมมานั่งขายผลไม้ข้างถนนแบบนี้คุณคิดว่ามันสบายเหรอ
ไม่สบายครับ